สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สี่ ธันวาคม หกสาม นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ ซึ่งหุ้นที่เราจะมาดูกราฟกันก็จะเป็น Most Active สิบ อันดับ แล้วก็แนวโน้มของ SET นะครับสำหรับใครที่มาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลจากทางช่องของเรานะครับ มาเริ่มต้นกันที่ SET SET เป็นแนวโน้ม sideway up นะครับใน time frame หกสิบ นาทีเนาะมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะ อ่ะ หุ้นตัวแรกที่เราจะมาทำการวิเคราะห์นะครับ ก็คือ AOT AOT หลังจากขึ้นไปชนแนวต้านที่ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ก็ย่อลงมานะครับ แต่ยังไม่หลุดนะ มีแนวรับอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับ ก็อย่าให้หลุด หกสิบสี่ ละกัน ถ้าหลุด หกสิบสี่ มีโอกาสลงไปต่อที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวถัดไป SCC ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ สามร้อยยี่สิบ บาทถึง สามร้อยเก้าสิบสี่ นะ วันนี้ขึ้นไปทดสอบ สามร้อยแปดสิบสอง นะครับ ถ้ายืนได้อีกก็จะไปต่อที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ตัวถัดไป ADVANC เป็นแนวโน้ม sideway down ไม่วิเคราะห์นะครับ ตัวนี้มาทุกวัน อ่ะ IRPC นะครับ IRPC วันนี้ก็ขึ้นมาแรงนะครับ ขึ้นไปทดสอบนะครับ สามบาทสิบสอง นะ อ่ะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สาม บาทนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สาม บาทนะ อืม ตัวนี้ก็ลุ้นต่อนะครับ ขอให้เขายืนเหนือ สามบาทสิบสอง ให้ได้นะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็จะไปต่อที่ สี่บาทสอง สตางค์นะครับ ตัวถัดไป CPALL หุ้นบวกขนาดนี้นะครับ เซ็ตบวกขนาดนี้นะ พวกยังลงอยู่นะครับ เพราะว่าอะไรเขาเป็นแนวโน้มขาลงไง อยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ เอช เอ ก็เป็นสีแดงด้วยนะ แนวรับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสองห้า แนวต้านอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็อย่าให้หลุด ห้าสิบเก้าจุดสองห้า นะ ตัวถัดไป PTTEP อ่า วันนี้ก็ขึ้นมายืนเหนือแนวต้านที่พยายามปีนขึ้นมาหลายวันนะครับ ก็คือ เก้าสิบเก้า นั่นแหละ เออ ถ้าผ่านไปได้ก็จะไปต่อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ คนที่มีของก็ลุ้นให้เขายืนเหนือได้แบบแข็งๆนะ เพื่อไปต่อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวถัดไป BAM อ่า เห็นเพื่อนเขาขึ้นมาบ้าง แต่ตัวนี้ยังไม่ขึ้น ก็เลยขอขึ้นบ้างนะครับ วันนี้ก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ เออ ตัวนี้นะครับ เขาก็ยังเป็นแนวโน้ม sideway อยู่นะ ก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว BAM นะ จนกว่าจนกว่าเขานู่นอ่ะ จนกว่าเขาจะยืนเหนือ ยี่สิบหกจุดสาม ได้นะครับ อืม มันถึงจะโอเคหน่อยนะครับนะสำหรับตัว BAM นะครับ ตัวถัดไป IVL เฉิดฉายมากนะครับ ตัวนี้โหแบกเป็นตัวแบกตลาดนะครับ IVL นะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ แนวต้านถัดไปที่เขาจะไปทดสอบคือ สามสิบหก นะครับ ถ้าผ่าน สามสิบหก ไปได้ก็จะไปที่ สี่สิบสองจุดห้า นะครับ ตัวถัดไป KBANK นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway เนาะ อยู่ในกรอบ เจ็ดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท วันนี้ก็ขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทแล้วนะ ถ้าผ่านไปได้ก็จะไปต่อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับสำหรับตัว KBANK แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ อ่า เป็น The Bag เหมือนกันนะ ขึ้นมาช่วงบ่ายนะครับ ก็ พี ที ที นะครับ พี ที ที ก็ขึ้นมายืนที่แนวรับ สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ละ ถ้าพรุ่งนี้นะครับไปต่อนะครับ ก็จะไปต่อที่ สี่สิบห้า นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบ บาทนะครับ โอเค ก็ครบแล้วนะ ทั้ง สิบ ตัวแล้วก็เซตอีก หนึ่ง ตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แล้วก็คนที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้เลยนะครับ ก็จะมีการบ้านเล็กๆน้อยๆเป็นสิ่งตอบแทนให้นะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ